3 เทคนิคการไลฟ์สดแบบที่ แบบมือโปรนะคะ วันนี้โค้ชเจี๊ยบมาให้ 3 เทคนิคการไลฟ์สดแบบมือโปรนะคะ เทคนิคที่1นะคะ เทคนิคที่ 1 นั่นก็คือนะคะ เมื่อเริ่มไลฟ์สดหรือเมื่อเริ่มคลิปวิดีโอนะคะ ให้เราบอกหัวข้อนะคะ ให้เราบอกหัวข้อที่เราจะพูดถึงนะคะ เหมือนอย่างที่โค้ชเจี๊ยบทำให้ดูเมื่อกี้นี้นะคะ โค้ชเจี๊ยบขึ้น โค้ชเจี๊ยบจะไม่ขึ้นด้วยว่าสวัสดีค่ะ อย่างงุ้นอย่างนี้นะคะ แต่โค้ชเจี๊ยบจะขึ้นว่า3เทคนิคไลฟ์สดหรือทำคลิปแบบมือโปรนะคะ จะขึ้นแบบนี้คนที่เขาเปิดมาดูคลิปวิดีโอหรือไลฟ์สดของเรานะคะ เขาจะได้รู้ทันทีเลยนะคะ ว่าวันนี้เราจะพูดหัวข้ออะไรนะคะ มันจะเพิ่มการที่เขาอยากเข้ามาชมเราได้เพิ่มมากขึ้นนะคะ เทคนิคที่2นั่นก็คือค่ะ เมื่อ เริ่มมีคนเข้ามาดูเรานะคะ เริ่มมีคนหรือจะไม่มีคนเข้ามาดูเราก็ตามนะคะ ให้เรานะคะ ไลฟ์สดแล้วก็กล่าวทักทายนะคะ ทุกจำนวนคนนะคะที่เข้ามานะคะ ไม่ว่า ชื่อเขานะคะ เมื่อมีชื่อเขานะคะ ให้อ่านชื่อมันจะมีช่วงเวลาทักทายเนาะทักทายสำหรับคนที่เข้ามาดูไลฟ์สดของเรานะคะ แต่ถ้าไม่มีใครเข้ามาดูตอนนั้น หรือยังไม่มีใครเข้ามาชมคลิปของเรานะคะ ก็ให้เราพูดไปเลยค่ะ พูดไปด้วยน้ำเสียงอันแจ่มใสน้ำเสียงอันชัดเจนของเรานะคะกล่าวทักทายทั้งคนที่มาดูตอนนี้คนที่เข้ามาดูย้อนหลังนะคะ อันนี้เป็นเทคนิคนะ เป็นเทคนิคที่จะทำให้เราไม่เคอะไม่เขินเวลาที่เราไลฟ์สดนะคะ อันที่3นะคะ เทคนิคที่3นั่นก็คือนะคะ <coughs> ที่3นั่นก็คือในเรื่องของการนะคะ นั่นก็คือ เชิญชวนนะคะ เชิญชวนให้ผู้ที่เข้ามา ร่วมเข้ามาดูไลฟ์สดของเรานะคะทำตามคำบอกของเรานะคะ เช่นบอกว่าถ้าใครเข้ามาแล้วนะคะ ให้กดไลค์ให้กดหมายเลข1มาหน่อยค่ะ หรือท่านทำอะไรอยู่ที่ไหนนะคะ ชื่ออะไรนะคะ อยู่ที่ไหนให้กดหมายเลข1ถ้า ชื่ออะไรนะคะ ให้กดชื่อให้พิมพ์ชื่อมาหรือกดหมายเลข1ถ้าหากพร้อมที่จะฟังแล้ว หรือ ถ้า ท่านเพิ่งเข้ามาทำออนไลน์ ให้กดหมายเลข2คือมีการเชิญชวนให้ผู้ที่เข้ามาชมเรานะคะ มีการตอบสนองมีการพิมพ์นะคะ อันแบบนี้ค่ะมันจะเพิ่มเนาะเพิ่มค่าในการมองเห็นนะคะแล้วที่สำคัญเนาะFacebook นะคะ Facebook เขาจะรู้ว่าอ๋อไลฟ์สดอันนี้นะคะมีคนชอบนะคะ หรือเชิญชวนให้เขากดรูปหัวใจมาให้เราด้วยก็ได้นะคะ ก็อย่าลืมนำเทคนิคดีๆจากโค้ชเจี๊ยบไปใช้นะคะ รักมากมายสไตล์โค้ชเจี๊ยบค่ะ love ๆค่ะ